ของหน่วยงานทหารในพื้นที่จังหวัดลำปางบ้างนะครับ ก็มีการเข้ามาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเช่นกันครับ โดยที่ทางด้านของจังหวัดลำปางครับ สงกรานต์ปลอดภัยกองทัพบกก็มีการจัดกิจกรรมห่วงใยประชาชน โดยทางมณฑลทหารบกที่ 32 ได้มีการบูรณาการกับส่วนราชการในพื้นที่ เปิดจุดบริการประชาชนที่บริเวณหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีครับ พลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาและผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่ให้การต้อนรับนายจำลักกันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เป็นประธานในพิธีเปิดจุดบริการประชาชนบริเวณหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีห่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 พร้อมด้วยนายมานิตอุ่นเครือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัย นายจรัสพันธ์อรุณคง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง สมาคมกู้ภัยลำปาง วิทยาลัยเทคนิคลำปาง กำลังพลจิตอาสาร่วมพิธีครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับจุดบริการประชาชนมณฑลทหารบกที่ 32 จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นจุดพักรถ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางแหล่งท่องเที่ยว การบริการห้องสุขา ตรวจสภาพและซ่อมแซมยานพาหนะ บริการเครื่องดื่มผ้าเย็น และบริการทางการแพทย์ การแจ้งเหตุเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางสัญจรของพี่น้องประชาชนห่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้รูปแบบ New Normal สงกรานต์ปลอดภัยกองทัพบกห่วงใยประชาชน บริเวณหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 เมษายนนี้ เพื่อบริการประชาชนช่วงเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว และในห้วงวันที่ 15 ถึง 18 เมษายนครับ ณ จุดบริการประชาชน บริเวณหน้าเทศบาลตำบลพิชัยถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตำบลพิชัยครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ประชาชนนั้นเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่ากลับไปทำงาน